การผลิตและการพัฒนากำลังคนผ่านระบบการอาชีวศึกษา ซึ่งมุ่งผลิตกำลังคนที่มีความชำนาญเฉพาะทาง เพื่อให้ไปประกอบวิชาชีพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศ ถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญในการผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศไทยมาโดยตลอด แต่จากผลวิจัยเรื่องคุณภาพผู้สำเร็จการศึกษา และการขาดแคลนแรงงานที่มีคุณภาพของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI พบประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็น อาทิ ผู้ที่เรียนจบสายวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จะเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรี เนื่องจากต้องการเรียนต่อเพื่อให้ได้เงินเดือนที่สูงขึ้น ทำให้เกิดสภาพความขาดแคลนแรงงานในระดับปวช รุนแรงมาก การเพิ่มจำนวนนักศึกษามหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว ทำให้แรงงานที่จบจากมหาวิทยาลัยมีคุณภาพแตกต่างกันมากขึ้น ขณะเดียวกัน ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมก็ไม่สามารถคัดเลือกแรงงานที่มีทักษะและคุณภาพอย่างที่ตนคาดหวังไว้ได้ จึงทำให้เกิดปัญหาคนว่างงานไปพร้อมๆกับปัญหาการขาดแคลนกำลังคน ในขณะที่ข้อมูลในงานวิจัย ผลการสำรวจด้านแรงงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2552 ถึงปี 2553 เฉพาะช่วงแรกของวัยทำงาน พบว่าอัตราการมีงานทำของแรงงานชายไทยที่จบอาชีวศึกษาจะสูงกว่าผู้ที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัย การมีส่วนร่วมสร้างคนหรือแรงงานไทยให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ เพื่อพัฒนาองค์กรให้ก้าวทันต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ จึงควรเกิดขึ้นอย่างจริงจัง เพื่อเตรียมคนของเราให้พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไทยไปสู่โอกาสทางการค้าเศรษฐกิจโลก บริษัท แพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชน ในฐานะสถานประกอบการเอกชน ดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับอัญมณีที่มีคุณภาพ คือหนึ่งในต้นแบบสถานประกอบการที่มีแนวทางจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี ด้วยตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืน
ไอ้เรื่องการศึกษาเนี่ยแพนด้าเราพยายามทำตัวของเราให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพราะเรารู้อยู่ตลอดเวลาว่าการที่เราอยู่กับของมีค่าเนี่ยความผิดพลาดต้องไม่มีการแข่งขันสูงมากคุณภาพต้องดีราคาต้องสู้เขาได้เพราะมันอยู่กับของแพงไง ของมีค่าไงคือเด็กผิดพลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นการรู้เนี่ยความเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ในแต่ละปี บริษัทได้จัดสรรงบประมาณและทรัพยากรส่วนใหญ่เพื่อสนับสนุนการศึกษาโดยร่วมกับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงที่ดำเนินการเครื่องเงินในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและวิทยาลัยศิลปกรรมกรุงเทพจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคีขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพแก่กลุ่มเด็กด้อยโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับปวชและปวส สาขาเครื่องประดับอัญมณี
ตอนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่าพอเราได้มาทำงานจริงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนไปด้วยอย่างเงี้ย มันทำให้เราชอบขึ้นน่ะค่ะ มันก็คือมีผลดีต่อตัวเราด้วยอะค่ะ ไม่ต้องรบกวนทางบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าครอบครัวเราก็แบบฐานะไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเลือกมาทางสายนี้อะค่ะ
ผมความรู้สึกว่าดีครับเพราะว่าหนึ่งคือเราสามารถที่จะมาช่วยมาเรียนตัวเองด้วยส่งเสริมตัวเองเรียนด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็เรามีเงินเก็บด้วยสำหรับคนที่เก็บเป็นนะครับ เราสามารถมีเงินเก็บเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนถึงทางพ่อแม่เรื่องของทุนการศึกษาครับ
ในส่วนของการเรียนการสอนนั้นจะแบ่งเป็นหมวดวิชาสามัญคือวิชาพื้นฐานทั่วไปที่กำหนดอยู่ในหลักสูตรของกรมอาชีวศึกษาและหมวดวิชาชีพที่เน้นด้านอัญมณี โดยอาจารย์ที่เข้ามาสอนให้กับน้องๆล้วนเป็นบุคลากรในบริษัทที่ได้ผ่านการอบรมช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้
การจัดหลักสูตรเนี่ยเราก็ได้ร่วมกับกรมอาชีวศึกษาแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงหรือศิลปหัตถกรรมกรุงเทพก็ได้เข้ามาร่วมในการจัดหลักสูตรกับเรา ดังนั้นหลักสูตรที่เราจัดเนี่ยก็เน้นทางด้านช่างเครื่องประดับโดยตรง เพื่อตอบสนองความต้องการ ของสถานประกอบการเราเอง
ไม่เพียงแต่เนื้อหาวิชาตามหลักสูตรที่น้องๆจะได้รับแล้ว การได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านการฝึกงานจะช่วยหล่อหลอมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการทำชิ้นงานเครื่องประดับจริงด้วยการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในโรงงาน สิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้ชีวิตจริงเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพการทำงานและสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่แข็งแกร่ง
ถ้าให้เด็กฝึกในโลหะซึ่งไม่มีค่าฝึกเสร็จแล้วเนี่ยคำถามว่าชิ้นงานที่ฝึกเสร็จเนี่ยทำอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปข้างนอกเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็คือรื้อทิ้งทำใหม่ ผมว่ามันไม่เกิดแรงบันดาลใจกับพนักงานหรอกสำหรับเราทุกวันนี้ที่เราฝึกสำเร็จของพนักงานเราฝึกสำเร็จนี่ก็คือว่าเราฝึกบนของจริงนะ เราเอาเพชรพลอยเงินทองของจริงแน่นอนบนความกว้างของแพนด้าเรามีระดับของสินค้าตั้งแต่ต่ำขึ้นสูงเนี่ยเราก็เอาเด็กที่ ฝึกใหม่ๆฝึกในสินค้าที่เกรดล่างหน่อย แต่สินค้าทุกชิ้นเนี่ย ปลายทางก็คือการจำหน่ายได้แล้วเราทำให้เด็กเนี่ยรู้ด้วยว่าของที่เขาทำไปแล้วเนี่ย จำหน่ายได้ดียังไงคือเด็กจะรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยทำแล้วขายได้ทำแล้วจำหน่ายอุ้ยลูกค้าชื่นชอบอะไรข่าวสารจากลูกค้าจะมาตลอดเวลาสำหรับเด็กๆทุกคนจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวเองไปแล้วเป็นไงผมว่ามันเป็นเกิดทำให้เกิดพลังนะ
และเมื่อน้องๆเรียนจบหลักสูตร ทางบริษัทก็จะบรรจุให้เป็นพนักงานเข้าทำงาน นับได้ว่าเป็นบุคลากรที่มีความพร้อม ทั้งทักษะและความรู้ความสามารถ ใช้ศักยภาพของตนได้อย่างเต็มภาคภูมิ
การเรียนทวิภาคีเนี่ยมันได้มาซึ่งผมว่า3ขานะนโยบาย3ขาก็คือว่าแน่นอนเด็กเด็กเป็นแน่ เด็กเป็นจริงรู้จริงแน่ๆคำว่าเป็นจริงนี่หมายความว่าบินได้ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เพราะว่าสถานประกอบการก็ต้องฝึกให้ ต้องสอนต้องฝึกให้เก่งอยู่แล้วสถาบันก็ได้สถาบันก็คือมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อนำเด็กผู้ยากไร้หรือผู้เด็กผู้ด้อยโอกาสเนี่ยประสบความสำเร็จสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ตัวบริษัทเองก็ได้สามารถได้พนักงานที่มีคุณภาพที่มีศักยภาพตรงสายเข้ามาเพื่อเป็นกำลังของตัวเองในการแข่งขันอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญงั้นสรุปแล้วทุกฝ่ายก็ได้
ในช่วงทศวรรษแห่งการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงอยู่ทุกขณะ บริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชน นับเป็นตัวอย่างของภาคเอกชน ที่เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วม ในการวางแผนผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ และการสร้างเยาวชนที่สามารถค้นพบศักยภาพ ทักษะและความถนัด เพื่อการพัฒนาตนเองไปสู่ชีวิตและอาชีพที่เลือก และสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการรวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถด้านกำลังคนและองค์กร เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้พัฒนาไปสู่ความยั่งยืนต่อไป